สวัสดีครับ ช่างเมย์ไฮโลครับผม มีลูกค้าถามเข้ามาครับผม ลูกทิศหรือลูกไอ้ลูกหรือเต๋าสมใจนึกครับผม ว่ามีลูก5 หุน5 หุนครึ่งไหม สรุปให้นะครับ มีทุกขนาดนะครับ มีทุกขนาด ตั้งแต่ 3.2 ขึ้นมาเลยครับผม ถึง5 หุนครึ่งผม นะครับ ที่ลูกค้าถามมาผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยครับผม ตัวนี้เป็นลูก5 หุนครึ่งนะครับเดี๋ยวผมเขย่าให้ดู เล่นกับฝาไหนก็ได้ จานไหนก็ได้ครับผม ถือเฉพาะลูกไปเลยครับ เนี่ย ถือเฉพาะลูกไปเลย ตัวนี้จะเป็นขั้ว52ครับ ทำได้ทุกขั้วนะครับ ลูกค้าสั่งมาเลย อยากเล่นขั้วไหน อยากเล่นขั้ว43ขั้ว52ขั้ว6เอี่ยวเล่นได้หมด เดี๋ยวผมจะลองให้ดูครับผม อันนี้ผมลองก่อนลูก5 หุนครึ่งขั้ว52ครับผม เนี่ย เห็นไหมครับ2ขึ้นปุ๊บเราฟันข้างหน้าเลยเห็นไหมครับ ฟัน3นะครับ ฟัน6ฟันตรงไหนก็ได้ครับในจานเนี่ย ไม่มีขอบเขต เพราะว่าไม่ได้ใช้จานบังคับครับ ตรงไหนก็ได้เอาตรงนี้ก็ได้6ฟันตรงนี้ฟัน4เห็นไหมครับ ฟัน3เห็นไหมครับ ตรงไหนก็ได้3ตรงนี้ก็ได้ หรือ3ตรงนี้ก็ได้ หรือ3ตรงกลางก็ได้ครับผม นะครับ พอ5ขึ้นปุ๊บเราหลอกลูกค้าสมมติลูกค้าจับทิศได้ สมมติเราฟันตัวข้างหน้า ฟันเอี่ยวใช่ไหมครับ พอลูกค้าจับได้ปุ๊บ พอมันขึ้น5ปุ๊บ ลูกค้าคิดว่าเราฟันเอี่ยวใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่ครับผม ตัวนี้เราฟัน6เห็นไหมครับ ฟันกลับขั้วเป็นข้างในเลยครับทีนี้ ฟัน4ฟันเอี่ยว ฟัน3ครับผม ตัวนี้เป็นลูกเล่นกับจานไหนก็ได้จานดอกบัวก็ได้ นะครับ เห็นไหมครับ6 4เอี่ยว ตัวนี้คืองาน 100% นะครับผม งาน 100% เดี๋ยวผมจะลองลูก5 หุนให้ดู ตัวนี้5 หุนเป็นขั้ว4 4 3ครับผม ตัวนี้ขั้ว4 3นะ เห็นไหมครับปึ๊บ ฟัน2 6ข้างหน้าใช่ไหมครับ ฟัน6ปึ๊บสมมุติขึ้น3ปุ๊บ เราฟันข้างในครับ ฟันข้างในฟันหลอกลูกขาครับผม6ข้างในก็ฟัน6ครับนะครับ ฟัน5เห็นไหมครับ ฟันเอียวเห็นไหมครับ เป็นขั้ว4 3ก็เล่นเหมือนกันครับ แค่กลับขั้วแค่นั้นเอง สั่งได้ว่าจะเอาขั้วไหนครับผม ตัวนี้ก็เป็นลูก 3.2 ครับผม ลูกทางภาคอีสาน ลูกเล็ก 3.2 ครับ ตัวนี้เป็นขั้ว6เอี่ยวครับผม เหมือนกันครับเขย่าเหมือนกัน นะครับ ฟัน4ฟัน2ฟัน3ครับผม ฟันได้หมด หรือกลับขั้วเป็น6 สมมติเป็น6ปุ๊บเรากลับขั้ว นะครับ นะครับ ฟัน2ฟัน3ฟัน5นะครับ ฟัน4เหมือนกันหมดเลยครับ ขึ้นเอียวก็ฟันลูกข้างในเหมือนเดิม2ฟัน3นะครับก็ฟัน5เห็นไหมครับ ฟัน5ลูกข้างในลูกในเห็นไหมครับ ฟัน5มีแค่นี้ครับผมใครอยากได้สนใจก็ติดต่อมาครับผม ช่างเมไฮโลครับเบอร์โทรก็0928900185ครับผม มีทุกอย่างครับผมสั่งทำได้สั่งทำขั้วสั่งทำขนาดได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ตอบคำถามลูกค้าแล้วก็รีวิวให้ดูแล้วครับลูกใหญ่มีไหม ลูกเล็กมีไหมมีทุกขนาดครับผม ทุกขั้วสวัสดีครับ